โอเคค่ะ เมื่อกี้นี้นะคะก็คือเมื่อ อี พี ที่หนึ่ง ออยพาทุกท่านไป ดูสเปครถ NLR สี่ล้อบรรทุกนะคะจัมโบ้ไซเล็กสเปคแน่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็น อี พี ที่สอง เดี๋ยวเรานะคะ ทุกท่านนะคะตามออยมาดูเรื่องของสเปคของรถคันนี้นะคะ ตัวถังของรถคันนี้นะคะ เป็นตัวถังแบบตู้แห้งนะคะ หรือว่าตู้อลูมิเนียม ประตู หก บานนะคะ ลูกค้าที่สั่งติดต่อตัวถังแบบนี้ก็คือเป็นลูกค้าที่อยู่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ลูกค้าต่อไปทำในเรื่องของไปวิ่งธุรกิจเป็นร้านสะดวกซื้อนะคะไม่ใช่สะดวกซื้อสิ เป็นร้านขายส่งนะคะ พวกสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ แล้วก็มีการ ขายพวกเครื่องดื่มนะคะต่างๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังนู่นนี่นั่นหลายอย่างเลย อืมแล้วทีนี้ก็เลยสั่งต่อแบบเปิดด้านซ้ายนะคะ เป็นประตูด้านซ้ายสองบาน ประตูด้านขวาสองบาน แล้วก็ท้ายอีกสองบาน รวมเป็นหกบานนะคะ พร้อมกับติดตั้งตัวเหล็กนะคะด้านบนนะคะ เพื่อที่จะใส่ของด้านบนได้อีกด้วยนะคะ บรรทุกจุกๆกันไปเลยนะคะ พื้นที่นะคะ ซึ่งตัวมิติตัวรถของเราคันนี้นะคะก็คือ ตัวตู้เนี่ยเป็นตู้อลูมิเนียมนะคะ เป็นตู้แห้งสำหรับความยาวของตู้นะคะ ตัวนี้ก็คืออยู่ที่สามเมตรนะคะ ความสูงนะคะ อันนี้วัดนอกนะ ความสูงอยู่ที่เมตรเก้าสิบเก้านะคะหรือเกือบเกือบสองเมตรนั่นเองค่ะ อยู่ประมาณสิบเซน อ่า <coughs> แล้วก็มีบันไดขึ้น ให้ด้วยนะคะ พร้อมกับติดตั้ง หมวกลู่ลมนะคะ หมวกลู่ลม อย่างที่ออยบอกนะคะก็คือสเปครุ่นนี้นะคะ ก็คือเป็นตู้อลูมิเนียม นะคะ ภายนอกเนี่ยตัวอลูมิเนียมนะคะมีความหนาหนึ่งมิลนะคะ แล้วก็ภายในกรุซิงค์นะคะ กรุซิงค์มีความหนา ศูนย์จุดหก มิล ส่วนพื้นเนี่ยเป็นพื้นเหล็กนะคะ เป็นพื้นเหล็กมีความหนา ประมาณสี่มิลนะคะ แล้วก็ เรายังให้ในเรื่องของตัวนี้ค่ะทำ ทำตัว ยึดนะคะ เพื่อกันของตกนะคะ เอาไว้ผูกชงผูกเชือกก็ว่าไปนะคะ ถ้าวางพาลงไพเลตเนี่ย ก็สามารถที่จะยึดตรงนี้นะคะ ให้ความแข็งแรงแล้วก็มีขอบกันตกให้ด้วยนะนี่เห็นไหมเราทำขอบกันตกให้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ อืม สำหรับตัวโปรหน้า แผงหน้านั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือ แผงหน้าแล้วก็ตัวหลังคานะคะ เป็นแผ่นลอนให้ไฟ เพดานนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี สองหลอด แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศให้สองตัวนะคะ ซึ่งตัวพัดลมเนี่ยด้านนอกก็คือเราใส่ที่เป็นกรอบ ครอบให้ด้วยนะคะ ก็คือกันฝุ่นกันอะไรนั่นเองเนาะสเปคยอดเยี่ยมมากนะคะ ตัวนี้อ่า น่าใช้มากๆเลยนะคะกันมอเตอร์ไซค์นะคะ
มี
มีไฟด้านข้างสติกเกอร์สะท้อนแสงรอบคันตามกฎหมายขนส่งนะคะ จะเอาของนะคะไปส่งลูกค้านะคะร้านค้าจะอยู่ฝั่งซ้ายก็ลงได้ร้านค้าจะอยู่ฝั่งขวาก็ลงของได้นะคะสะดวกสบายมากแข็งแรงด้วยนี่เห็นไหม เขาเรียกว่าเป็น ประตูเปิดได้รอบชิดเลยถังน้ำมันนะคะตัวนี้เป็นถังน้ำมันขนาดเจ็ดสิบห้าลิตรนะคะแล้วก็ ให้ทางอู่เนี่ยเขาช่วยทำเก็บหมอนหนุนล้อนะคะตรงนี้ให้ด้วยเพื่อความสะดวกสบายเวลาไปลงของอาจจะเป็นพื้นที่ที่มันเป็นเนินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็กันของการรถไหลนั่นเองนะคะดีมากๆเลยเนาะก็จะเป็นปุ่มเปิด ไฟเปิดพัดลม นี่เห็นไหม พอเราเปิดป้าพัดลมก็หมุน นะคะแล้วก็ อ่ะเราเปิดไฟได้เปิดไฟ เปิดไฟหน้านะคะอันนี้ก็ติดเรียบร้อยเห็นไหม แล้วก็ไฟบนเพดาน พัดลมก็หมุนติ้วติ้ว อืม ระบายอากาศระบายความร้อนให้กับสินค้าได้ด้วย หรือจะมานอนเวนตรงนี้ก็ได้นะ หลายๆคนคงอยากรู้แล้วแหละใช่ไหมว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าอยากจะได้แล้วเนี่ยเราจะเป็นเจ้าของอ่ะมันยากไหมนะคะ ราคาเท่าลงเท่าไหร่นะคะราคาไม่แพงแล้วค่ะ ง่ายๆเลยก็คือ ตอนนี้นะคะดาว สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เงินวันรับรถ แปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนนานสุดนะคะอยู่ที่เจ็ดสิบสองงวดตกงวดละประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน เอ็กซ์ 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 เท่านั้นเองนะคะถ้าในสนใจนะคะก็สามารถทัก โทรศัพท์มาหาออยได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า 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 แปด นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะมาปรึกษากันก่อนได้นะคะกดหรือยังคะ อ่ากดเลยกดกดเลยค่ะกดเลยเป็นกำลังใจให้ออยหน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากเพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะคะพบกันใหม่เดี๋ยวจะเอารถบรรทุกสเปค ดีๆนะคะอ่าแบบยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับการใช้งานหลากหลายมาฝากทุกท่านอีกสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ